มื้อนี้หมอชมจะพา เล่นน้ำหนองสาพี่น้องสิเล่นน้ำหนองสากับเอื้อย มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำนำกันเด้อ ไปพี่น้องไปลงเล่นน้ำบัดนี้ มาเลยมาเลย
ก็บอกให้มา อ้าวสองพี่น้องเพิ่นสิแข่งว่ายน้ำกันได้บ่เนี่ย
เอาเลยแกงว่ายน้ำเลย
อ้าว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  อิ๊ว
โอ้น้ำคือเย็นแต่ มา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 
แสดงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนกติกากติกา
ดินซุ่มน้ำเย็นแม่นบ่ น้ำน้องสาดินซุ่มน้ำเย็น
เออกติกาก่อน
แต่กติกาก่อน
เออโอ้ยเพิ่นว่าจะขี่หลังเวลาให้ออกพร้อมกันว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวกันจะสินับ
มันสิอ่ะ
เดี๋ยวนับตั้งท่าเด้อ สินับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแป๊บหนึ่ง
ยังละ
ไปไม่เพชรลงแม่
อยู่บ่ลงนะ
จะไหวเป็นอยู่บ่แม่นบ่
โอ้ยแสงแดดก็แสงแดดไอ้ตะเวนกำลังแย่ตาเด้นี่
สิไปใส่ก็ใส่หมวกกันนี่
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม กำลังสีไล่สด
กันกาโบก
เตรียมตาเตรียมตา นักกีฬา
หาหมองนางกันเด้อ เปล่าแพงเด้อ
เออ
เอาเลยค่ะ
นี่พี่น้อง นี่มีนักกีฬาอยู่สองคนมาไม่เพิ่นเห็นหน้าก่อนนักกีฬาผู้นี้นี่เอื้อยสิเป็น เอื้อยสิแข่งขันกัน เอื้อยก็อายุ70 ปีแล้วพี่น้อง สิแข่งไหวบ่
ไหว
ไหวถ้าไหวยกมือขึ้นเบิ่งเออนั่นนั่นนั่นบ่แม่นธรรมดาเด้เอาเดี๋ยวค่อยสินับเด้อ
ไหวบ่เอ้ยไหวบ่เอ้ยไหวบ่
นับหนึ่งถึง
เด
นับหนึ่งถึง้สามนะ หนึ่งสองสามไป
พุ่นเด้อพุ่นเด้อเสาต้นพุ่นเด้อเสาต้นพุ่นบ่แม่นอันบ่แม่นอันบ่แม่นเสือกขาวๆเด้อพุ่นเสาพุ่น
โอ้
ลงกติกาละ
ลงทางลงทาง เอาเดี๋ยวเอาไปเอาไปเพราะว่า
แข่งกันยังไงไปเซ็นใจคนละบอก
โอ้ยไปเส้นเดียวกันก็หลงทางวะ
ลงทางลงทางเพราะว่าอัน เออโอ้ไม่สิเดี๋ยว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 ส่งสิขี้
มันก็เดี๋ยวดูแท้
อ้าว มาดีบายกลับไปบายกลับไปทั้งนี้เนาะ เออไปหาเสือกตัวนี้ อ้าวต่อไปสิบายกลับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อว่าผู้ใดบายเก่งบายบ่เก่ง อ้าว หนึ่ง สอง สามไป
สวย สวยเพ่นบ่ได้สวยเพ่นบ่ได้ เสียไอ้เพ่นเสียไอ้เพ่น เด้
นี่กอเชือก
เพ่นฮอดก่อน โอ้ยไปตองมันบังไว้เนี่ยบ่เห็น
เดี๋ยวเด้อบ่ขี้ลักเรื่องเวลาแต่ว่าขี้ลักเรื่องจับเส้นชัยหม้องใกล้ก่อนนะ
เออเพิ่นว่ากี่ลำไม้เพิ่นว่า เสือกไปยังคือเฮ็ดเสือกไว้สองเส้นนี่ความหมายของเสือกสองเส้นนี่ เกิดว่านักกีฬาเมื่อยหรือว่านักกีฬาบ่ไหวสามารถมาจับเสือก ถ้าเมื่อยก็ขั้วใส่เสือกเลยเด้อ แบบว่าถ้าบ่ขั้วใส่เสือกนี่มันสิจม <laughs> ไหวไหม
ว่าย ว่ายอย่างโง้นอย่างนี้ได้ไหม
ไหวไหมคะ ไหวไม่ต้องขุดบันนี้มะ
หัวก่อนเด้อบัดนี้หัวก่อนเด้อฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่ง
อีกรอบอีกรอบพี่น้องอีกรอบ
โอ้หนึ่ง
ไปบ่น้อคุณยายเพ่น
สองสามไป
คุณยายเพ่นสู้ๆโอ้ตายแล้ว
โอ้คุณยาย
อยู่คนละเลนเนี่ยตีอยู่คนละ
ยายเพ่นอายุ 70
โอ้พี่เพ่นคือแข็งแรงแท้
เอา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 
เฮ้แกว่ายของแกยังไง
ยายส้นอายุ 65
เอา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  ผู้ใดเตะฟังก่อนผู้นั้นชนะ
โอ้ย โอ้ยไปชนะไปชนะ นี่เพิ่นชนะ ได้ชนะเลย
แสดงว่าพ้น70 ปีชนะ
แม่น
คน 70ปีแข็งแรงกว่า
เพราะว่าเอื้อยเป็นหยังแบบว่า ปอดเอื้อยเป็นหยัง
เสือโรเดอร์
ไหนสัมภาษณ์เนี่ยว่าเป็นหยังปอดที่แข็งแรง
70
แบบเจ้าเป็นหยังปอดเจ้าแข็งแรงคนไหวน้ำเก่งนี่ปอดต้องแข็งแรงนะเพราะเจ้าต้องมีวิธีรักษาปอดของที่ไหน
บริหารปอด
สวดมนต์สวดมนต์โอ้สวดมนต์
โอ้รักษาปอด
สวดมนต์
เพิ่นสวดมนต์มื้อละ1 ชั่วโมงแล้วพอปอดเพิ่นจะแข็งแรง ก็สามารถอันว่ายในน้ำนี่หายใจ ได้นานกว่าหมอชนเนาะ
ส่วน
บริหารปอดบ่แม่นรักษาปอด
สวดมนต์ก็บ่แข็งแรงต้องมีสมาธิพร้อม
เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน3 นาทีพักเบรกก่อน พักเบรกก่อน3 นาทีค่อยว่ายใหม่
พี่น้อง
เนี่ย
พามาเมืองนักกีฬาใบน้ำ
อุ้ย
พามากินของหวาน
นักกีฬาว่ายน้ำมือนี่ ศาสนาสิได้หยัง งามบอก
ศาสนาก็ได้สุขภาพได้สุขภาพ
ไอพี่
จะได้สุขภาพ
พี่เพ่นถามแน่
เพราะว่าเอื้อยนี่ปวดหัวเข่าเอื้อยปวดหัวเข่าแล้วก็ สิเอากีฬาว่ายน้ำนี่มาบำบัดเรื่องการปวดหัวเข่าพี่น้อง เพราะว่าการปวดหัวเข่านี่มันเคลื่อนไหวได้
อาจารย์เดี๋ยว
มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ซอก
พี่บอก เดี๋ยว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  มันบริแก้อาการเฉพาะปวดหัวเข่าปวดสะโพกก็รักษาได้
ปวดสะโพกกระดูกทับเส้นได้เบิดพี่น้อง
ปรวาสนาเราจะได้กินน้
พอชนะสิได้สุขภาพมาสั่น อ้าวหลังจากเบรก
เดี๋ยวให้ถามแน่ ถ้าไหวของพี่เพ่นน่ะน่าสนใจ เวลาอยู่ในน้ำพี่เฮ็ดมือจังใด เฮ็ดให้เบิ่งกันน่ะ บ่อ๋อเฮ็ดจังซี่บ่คะ อ๋อ พี่ชอนเฮ็ดจังใด
เฮ็ดจังซี่
ไอ้เป็นแล้วสาวเด้เป็นแล้วมักแล้วเป็นสาวเด้
แต่เหมือนไม่ได้ค่อยออกแรงเนาะดีเนาะ
เอ้ย เจ้าต้องไหวแบบเป็นสาว
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นนี่ปอดแข็งแรงเป็นหยังคือปอดแข็งแรง สัมผัสเพิ่นแล้วว่าเพิ่นสวดมนต์มื้อละ1 ชั่วโมง เฮ็ดให้ปอดเพิ่นแข็งแรง เพราะฉะนั้นหมอต้นกาจะเริ่มไปสวดมนต์คือเพิ่นให้ปอดแข็งแรง
สวดมนต์ต้องมีสมาธิบำบัดด้วย
ต่อไป แล้วรอบต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเส้นชัยนี่คือริมฟังบ่มันเอียงเอียงล่ะมันยังไงล่ะ
เส้นไส้นี่บ่คะถ้าเอาไปต้องขุนมันไกลโพด
โอ้อามองกกเสา
เขาต้องมากกเสา
โอเค
โอ้ยมันไกลโพด
เบรกกูหันพอพักเบรกกูหันแล้วเขาก็จะไปทางคุณ
เดี๋ยวไก่โพดผู้เว้านั่นลอยน้ำแบบนี้
ไกลโพดมาสั่นเขาสิไปผลบ่ ไหวบ่เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกกเสานั่นล่ะ
เออ เอาจะไหนมา ไปอยู่ โอ้ไปอยู่ก็ได้เพิ่นมา อ้าวเยี่ยม
หนึ่งสองเอ็ด ไอ้เป็นสาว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 เอ้ยสาวสาวเอ้ยสาวเอาเอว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 
สู้พี่พี่สู้พี่แมน
เอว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 เอ
เยี่ยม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 อ่ะเบรกก่อนค่ะ
ไปสวดมนต์นะคะ
เมื่อยล่ะเอ้ยเมื่อยล่ะ
หมอชนไปสวดมนต์นะคะ
เพราะว่า ก่อนเฮาทำงานหนักเพราะว่าเฮาหายใจได้สั้น
ผู้เฒ่าจังไดมาแข็งแรงพี่น้อง
บ่แข็งแรงซ้ำเอื้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้น
ถ้าชนะได้หยังว่าที่พี่น้องถ้าชนะก็ได้กิน
การหายใจนี่ก็มีความสำคัญเด้พี่น้องการหายใจนี่ก็สำคัญ แล้วก็พอหายใจสำคัญแล้ว ว่ายน้ำมันก็จะบ่เมื่อย
สวดมนต์ถามเอื้อยเบิ้งเอื้อยแล้วมีสมาธิในการสวดมนต์บ่
เอ้ยแล้วมีสมาธิ
ถ้ามีสมาธิดีการสวดมนต์ก็สิเฮ็ดให้ปอดเฮาแข็งแรง
การสวดมนต์บ่ แม่น
คือเฮาบ่ได้
มีตาไงคือสามหรอก
เม
สามจบ
ตตาใหญ่สามจบเมตตาน้อยเท่าไหร่
<laughs> เมตตาหน่อยหนึงจบ
บ่เมตตาใหญ่เมตตาน้อยนี่บ่โอ้เมตตาน้อยก็มีพี่น้อง
<laughs>
มันมีจบหยังแน่ มีหยังแน่ที่เจ้าสวด
เมตตาหน่อยบ่มีเด้อมีแต่เมตตาใหญ่
โอ้เมตตาใหญ่
มีแต่เมตตาใหญ่เมตตาหน่อยบ่มี
เฮาจะสวดในวาระหยังเนื่องในหยังเฮาจะสวด
สวดทุกวันก็ได้
สวดทุกวันเฮาจะซอยในเรื่องไหนคะ
เรื่องสมาธิ
เอา เทศให้เจ้ากรรมนายเวรให้เด้
โอ้แค่ให้เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเด้
แม่น
สมาธิบ่มีเด้อ
เจ้ากรรมนายเวรหลายหลายพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็เลยแผ่ให้ เฮาสิแผ่ให้คนคือคนธรรมดานี่ได้บ่
ได้ได้
อ๋อได้ก็จะได้บุญคือกันเนาะโอ้ดีหลายดีหลาย
เจ้ากรรมนายเว ร
เพราะว่าเอื้อยเราแผ่เมตตาให้ทุกคนเรามีจิตเมตตาว่าเถาะพี่น้อง มื้อนี้ว่ายน้ำเป็นจังไดแน่คะเมื่อยบ่ สนุกดี เป็นอาการปวดเข่าเป็นจังไดหลังจากว่ายน้ำแล้ว
เอาการออกก็ได้
โอ้ดีขึ้นเนาะแต่ก่อน ปวดแม่นบ่คะ
ปวด
ปวดเวลาเดินเวลา
เดินเวลานั่งก็ปวด
โอ้แต่ก่อนเอื้อยนี่เพิ่นสิปวดเข่าเวลาเดินเวลานั่งเพิ่นก็จะปวดพอเพิ่นได้มาว่ายน้ำแล้วอาการปวดเพิ่นดีขึ้นพี่น้อง ดีหลายอาการอันนี้เพิ่นเอิ้นบำบัดด้วยการว่ายน้ำพี่น้อง
เขาเอิ้นวารีบำบัด
วารีบำบัดน้ำนี่เป็นวารีเนาะ โอ้
วารีบำบัด
ย อาบน้ำบ่จักม่วนจักเมื่อย โอ้ยพี่น้อง อันนี้บัวเลยพี่น้องนี่บัว ดอกมันเอาไปกินกับกันตำตุ่มเบิดละบางเว้นแต่ก่อนดอกมันเป็นสีชมพูเนาะดอกมันเป็นสีชมพูงามงาม มันนี่เก็บไปเบิดละดอกมัน มันสิมี บัวหน่อยนำเด้ เดี๋ยวก็สิไปเก็บบัวหน่อยมาให้เจ้าเบิ่งบัวหน่อยมันอยู่ตรงไหน โอ้มันอยู่พื้นเลยบอกพื้นดินเลยบอก เดี๋ยวจะไปเก็บบัวหน่อยไม่เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเก็บบัวหน่อยก็เด้อ นี่พี่น้องบัวหน่อย นี่พี่น้อง เรียกว่าบัวหน่อย บัวน้อยนี่มันจะอยู่พื้นดินเลย เอามากินกับแกงหน่อไม้กินกับป่นเด้พี่น้อง มันสิเป็นเส้นน้อยๆ เส้นยังบ่แก่เด้พี่น้อง นี่บัวน้อย นี่เอาไปกินกับป่นกินกับแกงหน่อไม้ นั่นเอื้อยเพิ่นมาเพิ่นเมื่อยเพิ่นยังว่ายน้ำได้อยู่
ค่อยบาย
เออ มีคณะกรรมการนั่งอยู่เทิงๆเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้นี่
ต่อไปให้กรรมการชุดสีชมพูเป็นคนนับนะ
กรรมการมาจะอะไรนะ มันจะให้คะแนนบอก
ให้เพิ่นนับบ่แม่นหมอชนนับ
อ๋อ ให้กรรมการนับ เออ ต่อไปกรรมการจะนับ กรรมการขา กรรมการแสนสวย เชิญมานับค่ะ
จ้า เตรียมพร้อมแล้วบ่นักกีฬา
พร้อม ยกมือขึ้น
อ้าว
เตรียม
นำหอดสามไปเลยเด้อ
จ้า
หนึ่ง สอง สาม ไปก่อน
บ่ก่อนดอกเพราะว่าพี่ชนเลายืนล้ำอยู่
สาวสาวสาวเอาสาวสาวสาวเอาสาวสาวสาวเอาสาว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  เอา70กับ60
เพิ่นว่ายน้ำสบายๆเนาะ
70 กับ60
ว้าว
อี
เฮ็ดอีหลี เอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดเล่นบ่เฮ็ดอีหลี กรรมการ
พระลักษณะกรรมการลืมเบิ่ง
โอ้ยกรรมการ
สิได้แข่งใหม่แล้วบัดนี้
เอาไหมเอาไหม
กรรมการค่ากินอยู่
กรรมการค่ากินอยู่
กรรมการก็จะกินหลาย กรรมการก็อ้วนแล้ว อ้าว ต่อไปเอาไหม
เริ่มใหม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน1 นาทีพักก่อน
พักเบรกก่อน1 นาที
พร้อมแล้วบ่นักกีฬา
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ พักเบรกก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมการพักเบรกก่อนให้กรรมการกินก่อน ว่ามันนักกีฬากินเลย
อ้าว กรรมการพร้อมหรือยัง
อ้าวเริ่มนะคะ เริ่ม
อ้าว
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ไป
สามแล้วก็ยังไปอยู่ <laughs> พี่พี่
เอา 60 70 60 70 60 70
เชียร์70
60 70 60 70
70ว่ายไปยิ้มไป
70 70ทิ้งระยะห่างมา100 เมตร
เร็ว
เพื่อ
ลองเฮ็ดดีๆลองดู
เมื่อยุคบ่ทันมั่นใจว่าเฮ็ดอีหลีหรือเฮ็ดอีเหลนอ้าวกรรมการเอาใหม่
เอาไม่บอกคะ
เออเพิ่นว่า
นักกีฬาที่เก่ง
ไอ้น้องนี่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ออมแห้งให้เพื่อนเพิ่นว่าน้องนี่ออมแห้ง
เดี๋ยว ต้องยืนตำแหน่งเดียวกัน บ่แม่นยืนล้ำหน้าอย่ายืนล้ำหน้าติล่ะจั่งบ่เอาเปรียบกัน
อ้าวพร้อมบอกคะนักกีฬา
นักกีฬาว่ากันค่ะ
ด่วน ว่ามันด่วนเลย
มันโดน
เดี๋ยวนักกีฬาวอร์มก่อนนะให้ร่างกายแข็งแรงก่อน
สิ สิเซามีแรงก่อนบ่หรือจั่งใด
แม่นแม่นเดี๋ยวเพิ่นเป็นตะคริวอาจารย์ให้เพิ่นพักสัก
บอนักกีฬาวอร์มร่างกายซื่อๆค่ะ
เออ
ก่อนนะ เอาพักสักก่อนพี่ชน
บ่ได้
นักกีฬาพัก
กำลังเอาไหมบ่
คือนักกีฬากำลังหาว
เอาอีกเอา นับเลยเด้อบัดนี้เด้อ หนึ่งสองสาม
อ้อ อ้อเพิ่นไปอย่างแข็งขันเลย
เย้เย้เย้70 60 70 60 70 60
ก็สู่70 คือเก่าพี่น้องเอ้ ย 70กว่า
ใบ้หวยหรือเปล่าคะ
หมอนกจนมาเปิด70ชนะเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> โอเค กรรมการตัดสินล่ะ
หมอชนก็เอาตามประเภทนี่เอื้อยต้องออกก่อนนะ
จริงอ่ะ คือจั่งหมอออกก่อน
แต่ว่ายอมรับอยู่ว่าเพิ่นเก่ง เออเอื้อยว่าเที่ยวสุดท้ายบัดนี้ บ่ไผเป็นหมู่เป็นจาเที่ยวสุดท้ายเลยบัดนี้
บ่ต้องออมมือเลยเนาะ
บ่ต้องออมมือเลย
อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง
พร้อมบ่นักกีฬาพร้อมบ่
พอไหมคะ เดี๋ยวว่าซั่น
เซามีแรงก่อน
ขนาด
นักกีฬาเย้เย้ส่งเฮียเด้อนักกีฬา
จับเชือก อ้าวอ้าวว่าซั่นพร้อมแล้ว
กรรมการค่ากินอยู่
โอ้ยคณะกรรมการก็ได้ กรรมการก็อ้วนอะไรก็สิกินหลายแท้
เริ่มเริ่มเริ่ม
อ่า
เริ่มนับแล้วนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไป
รอบสุดท้ายพี่น้องรอบสุดท้าย ใครที่ชนะ
70 60 70 60 70 60 70 60 70 60
หนูดี หนูดีเชียร์ใคร70 70ได้ไหมลูก
พี่น้องเอ้ย
607 607
70 70 70 70 70เย้
โอ้
เออ
ยเฮ็ดจังไดเด้
เย้ พี่เพนชนะอีกแล้ว
เก่งละ แกซื้อสิเป็นลมมา
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยมันยังเป็นห่วงกูหน่อยอยู่เด้อ
ผู้ใดเป็นห่วง
คนนั่นล่ะ
โอ้ทุกคนเป็นห่วงว่าอายุหลายแล้วบ่ควรสิมาว่ายน้ำเพิ่นว่าบอก ตอนนี้บอกเพิ่นแน่ว่าเฮาเป็นจังไดเฮาว่ายน้ำแล้ว
แต่ดีอยู่แต่ว่าคนเป็นห่วง
เพิ่นเป็นห่วงก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อท่านที่เป็นห่วง
เออขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้เพิ่นเป็นห่วงว่าซั่น
ยิ้มเพิ่นยิ้ม
โอ้คณะกรรมการก็ยิ้มพี่น้อง
เอออยากหัวอยากหัว
อย่าหัวขวนมาติ
อยากหัวว่าพี่เพ่นชนะเจ้า
โอ้ยตายตายตาย
ยิ้มบางทีล่ะยิ้มยิ้ม
ตอนนี้ดี
เออ
เอาล่ะพี่น้อง การว่ายน้ำแข่งขันในมือนี้ กระติดกระชุดกระติดสิ้นลง ก็ฮู้แล้วว่าไผเป็นผู้ชนะไผเป็นผู้แพ้เนาะ
กะสิ
หมอชนก็ยอมรับว่าหมอชนนี่บ่เก่งส่ำเพิ่นเพิ่นนั่นเก่งหลาย แต่ว่ามันก็ได้ทั้งความม่วนได้ทั้งสุขภาพนะพี่น้องเนาะข้อสำคัญก็คือ ความสัมพันธ์พี่น้อง ก็จะดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการ
กรรมการกินหลาย
คณะกรรมการก็ค่าจะกินยังไงคะแนนซ้ำไหน เออ
นี่ กรรมการคนนี้ตั้งใจดู
กรรมการอยู่ข้างบนนั่นตั้งใจอยู่ น้องหนูดีนะคะขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นักกีฬาสวัสดีท่านผู้ช
ค่ะสวัสดีค่ะ
ม เออ
มาแม่เอ็ดมาแม่ไปผ้าเล็ด
เออ
เอ็ด
มา พูนพูนไปเครื่องก็พูน
บ่บ่
บ่มั่นใจว่าสั่น เฮ้ย เดี๋ยวไปเก็บตะไคร้ก่อน เก็บตะไคร้ไปเฮ็ดอาหารก่อน
แป้นแป้นก็ไปเหลืองนี่นะ
เออ
ที่ตมเลย มาอยู่ในเหนือในขีงเด้อ
จ้า
อันตกน้ำตกในก็ให้มาเด้
จ้า
อให้น่าอยู่ดีมีแห้งอายุหมันคนยืนเด้อโศกหมันร่ำรวยร่ำรว
คือกันคือกัน
ย